สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก หลังจากที่ได้เห็นการแชร์ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียล หลายแขนง หลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok LINE Twitter ผมจึงนำเรียนเรื่องนี้เพื่อให้ความเข้าใจที่ตรงกัน และพี่น้องผู้ใช้สิทธิประกันสังคมจะได้ไม่สับสน วันนี้ประเด็นแรกที่จะมาชี้แจง สืบเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ ได้แถลงต่อที่ประชุมวุฒิสภาว่า ภายในปีนี้สำนักงานประกันสังคมจะยืดอายุเกษียณ ต้องนำเรียนพี่น้องผู้ใช้สิทธิประกันสังคมอย่างนี้นะครับว่า เกิดความสับสนอลหม่านในโลกโซเชียลพอสมควรว่า หลายคนเข้าใจว่าจะเป็นการขยายการรับสิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพ จาก 55 เป็น 60 ปีบ้างละ เป็น 65 ปีบ้างละ ซึ่งวันนี้การที่ผมมาชี้แจงวันนี้ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทั้งสิ้น แต่เพื่อให้พี่น้องผู้ใช้สิทธิประกันสังคมได้สบายใจ และได้รับข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งแน่นอนที่สุด สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยของเรา มีตัวแทนเข้าไปเป็นบอร์ดประกันสังคมหนึ่งคน คือคุณจตุรงค์ ไพสิงห์ ซึ่งคุณจตุรงค์ ไพสิงห์เองก็ได้มาชี้แจงในโลกโซเชียล ผมจึงมาชี้แจงให้คนที่ติดตามผมใน TikTok 8,000 กว่าคน เกือบ 9,000 คนได้เข้าใจ และช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกัน นำเรียนพี่น้องผู้ใช้สิทธิประกันสังคมทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ชี้แจงในสภานั้น เรื่องยืดอายุเกษียณประกันสังคม เป็น 60 ปีไม่ใช่เรื่องจริง ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจกับผู้ประกันตนทุกคนก่อนว่า ประกันสังคมมาตรา 33 ไม่มีเกษียณอายุครับ ถ้ายังทำงานอยู่ก็ยังเป็นผู้ประกันตนต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าอายุตัวจะครบ 55 ปีแล้วก็ตาม อายุตัวครบ 55 ปีบริบูรณ์ เป็นเพียงเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพเพียงเท่านั้น ถ้ายังทำงานมีนายจ้างก็ยังเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ต่อไป และได้รับบำนาญเพิ่มขึ้นปีละ 1.5% ซึ่งสูตรใหม่จะคิดย่อยให้เป็นรายเดือนด้วย เงินบำนาญชราภาพมีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์อยู่ 3 ข้อ ข้อ 1 จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน ไม่ว่าระยะเวลา 180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม ข้อ 2 มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และข้อ 3 ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นี่คือเงื่อนไขการเกิดสิทธิบำนาญชราภาพของผู้ประกันตน ที่สำคัญเมื่อครบ 3 เงื่อนไข ให้รีบแจ้งขอรับสิทธิ์ภายใน 2 ปี ถ้าไม่เช่นนั้นสิทธิ์นั้นจะหายไป ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชี้แจงต่อสภา ที่จะมีผลบังคับใช้ในปีนี้ น่าจะเป็นการแก้ไขกฎหมายอายุแรกเข้าประกันสังคมมาตรา 33 เพียงเท่านั้น ซึ่งเดิมอายุ 15 ถึง 60 ปี ในระหว่างนี้จะเข้ามาตรา 33 ได้ เช่นออกจากงานอายุ 40 ปี จะเข้ามาตรา 33 ได้อีกครั้ง อายุตัวต้องไม่เกิน 60 ปี โดยจะปรับเป็นแรกเข้าอายุ 15 ปีถึง 65 ปี เพื่อให้คนที่ออกงานในมาตรา 33 ไปแล้ว สามารถกลับเข้ามาใหม่ในมาตรา 33 ได้อีกครั้งถึงอายุ 65 ปี พี่น้องผู้ประกันตนครับ ยังไม่ต้องกังวลเรื่องการขยายอายุการรับสิทธิบำนาญชราภาพ เพราะเรื่องดังกล่าวยังไม่มีการนำเข้าที่ประชุมบอร์ด อายุในการรับสิทธิบำนาญชราภาพยังคงเป็น 55 ปีเช่นเดิม เพราะฉะนั้นแจ้งไปยังพี่น้องผู้ประกันตนให้เข้าใจตรงกันว่าสิทธิรับบำนาญชราภาพยังคงเป็น 55 ปีเช่นเดิม คุณจตุรงค์ ไพสิงห์ หนึ่งในตัวแทนบอร์ดจากสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ซึ่งใน ณ ปัจจุบันนี้ได้รับเลือกตั้งเป็นบอร์ดประกันสังคมหนึ่งเดียวของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ได้ให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าเรื่องนี้เข้าประชุมวาระการประชุมใหญ่ของบอร์ดประกันสังคม จะคัดค้านถึงที่สุด เพราะต้องรักษาสิทธิการรับบำนาญชราภาพของพี่น้องผู้ประกันตนที่ 55 ปีเหมือนเดิม วันนี้ผมมาชี้แจงเพิ่มเติมจากที่คุณจตุรงค์ ไพสิงห์ กรรมการบอร์ดประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตน หนึ่งเดียวจากสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ได้ชี้แจงผ่านสื่อ นี่เน้นย้ำเป็นประเด็นแรก เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกันตนทุกคน เพราะมีข่าวจากโซเชียลได้โพสต์บิดเบือนไปบางส่วน ทำให้พี่น้องไม่สบายใจ นี่ประเด็นแรก ประเด็นต่อมา เรื่องของสูตรคิดบำนาญชราภาพแบบใหม่และแบบเก่า ผมอยากให้พี่น้องผู้ประกันตนได้ติดตามคลิปนี้ไปจนจบ แล้วทุกคนจะเข้าใจว่า สูตรใหม่การคิดบำนาญชราภาพ หรือที่เรียกในสื่อว่าสูตรแคร์นั้น สำหรับพี่น้องมาตรา 39 นั้น เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แต่สำหรับพี่น้องมาตรา 33 นั้น เป็นประโยชน์หรือไม่ ขอให้ทุกคนติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วทุกคนก็จะเข้าใจเรื่องสูตรการคิดบำนาญชราภาพแบบใหม่ เพราะหลังจากนี้ก่อนที่จะประกาศเป็นกฎกระทรวง จะต้องผ่านประชาพิจารณ์ก่อน ถ้าพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เห็นด้วยกับสูตรคิดบำนาญฉบับใหม่ เราต้องไปแสดงในการทำประชาพิจารณ์ ต้องไปออกความคิดความเห็นว่าเราไม่ต้องการสูตรใหม่ เราต้องการสูตรเก่า เพราะสูตรใหม่จะทำให้พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 นั้น ได้รับบำนาญชราภาพที่ลดลง เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ขอให้พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้ฟังคลิปนี้จนจบครับ ขอเชิญชมคลิปเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันครับ
นำเสนอสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ สูตรแคลร์ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 มีคำถามหลายคนเข้ามาค่อนข้างมากเลยทีเดียว ว่าอยากจะให้อธิบายสูตรแคลร์ สูตรการปรับคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ซึ่งผ่านมติบอร์ดประกันสังคมแล้ว อยากจะให้อธิบาย จึงเป็นที่มาที่ไปของการจัดทำคลิปนี้กันนะครับ ต้องขออธิบายชี้แจงก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ สูตรแคลร์นี้ยังไม่รวมค่าครองชีพที่บอร์ดฝ่ายผู้ประกันตนได้คุยผ่านรายการคุณสรยุทธ์ และที่แอดมินได้ทำการไลฟ์สดนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการพูดคุยถึงสูตรนี้ในรายการสด แอดมินได้อธิบายยกตัวอย่างนะครับ สูตรการปรับเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ บวกค่าครองชีพตั้งแต่เริ่มต้น แต่สูตรนี้ต้องอธิบายแบบนี้ ชี้แจงแบบนี้ สูตรนี้เป็นสูตรแคลร์ที่ไม่ได้บวกเงินค่าครองชีพนะครับ ไม่ได้บวกค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น สูตรนี้เป็นเงินเดือนตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่แรก เพียงอธิบายให้เข้าใจหลักการคิด ซึ่งหากนำเงินค่าครองชีพมาบวก ตามนะครับ บอร์ดผู้ประกันตนได้อธิบาย ค่าครองชีพจะบวกปีละ 500 บาท ลองเข้าไปย้อนดูคลิปที่แอดมินไลฟ์สด แต่สูตรนี้เป็นสูตรแคลร์ที่ไม่บวกค่าครองชีพ ย้ำนะครับ เป็นแนวคิดเป็นสูตรที่ไม่บวกค่าครองชีพ ยกตัวอย่าง ผู้ประกันตนคนนี้รายนี้ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ต่อเนื่องตลอดไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เลยนะครับ ส่งเงินสมทบมาแล้ว 30 ปี 30 ปีเท่ากับ 360 งวด ซึ่งการคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์ 20 ปีแรกนะครับ 20% แรกจะคิด 15 ปี 180 งวด 22.5% จะคิดจำนวนงวดที่ส่งเกินอีก 15 ปี มาทำความเข้าใจอย่างละเอียดนะครับ มาตรา 33 มีเงินเดือน 7,000 บาท ส่งมา 120 งวด หรือเท่ากับ 10 ปี ต่อมามีเงินเดือนปรับเป็น 10,000 บาท 5 ปี 60 งวด ต่อมามีเงินเดือนปรับเพิ่มขึ้นเป็น 12,000 บาท 10 ปีนะครับ เท่ากับ 120 งวด และเงินเดือนสูงสุดปรับเป็น 15,000 บาทนะครับ ตามเพดานประกันสังคมกำหนดอีก 5 ปี รวมทั้งหมด 360 งวด หรือเท่ากับ 30 ปี เวลาคิดสูตรแคลร์นะครับ โดยไม่บวกค่าครองชีพนะครับ 7,000 คูณ 120 เดือนได้เท่ากับ 840,000 บาท 10,000 บาทนะครับ คูณ 60 เดือนได้ 600,000 บาท เงินเดือน 12,000 บาท คูณ 120 งวดได้ 1,440,000 บาท และบวกนะครับ เงินเดือน 10,000 บาท คูณ 60 งวด ก็จะได้ 90,000 บาท เมื่อนำเงินเดือนของผู้ประกันตนมาตรา 33 รายนี้นำมารวมกันทั้งหมดและหารด้วย 360 งวด เงินเดือนสูตรแคลร์นี้สำหรับผู้ประกันตนรายนี้ที่ไม่เคยต่อมาตรา 39 เลย จะมีเงินเดือนเฉลี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่ 10,500 บาท เป็นเงินเดือนตั้งต้นที่ จะต้องนำมาคูณจำนวนเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรแคลร์ปีแรกคิด 20% ก็นำ 10,000 นะครับ 500 บาท คูณกับ 20% จะได้เงินบำนาญปีแรกที่นำมาคิดตามสูตรแคร์ 2,100 บาท และเมื่อส่งมากกว่า 15 ปี คิดเพิ่ม 1.5% ต่อปี ก็จะได้เท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณนะครับ 15 ปีเท่ากับ 22.5 นำ 22.5 มาคูณ 10,500 บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญ 2,300 นะครับ 62.5 สตางค์ เมื่อคิดสูตรแคลร์เงินบำนาญทั้งสองส่วนมาบวกกันนะครับ ส่วน 20% ได้เงินบำนาญ 2,100 บาท ส่วน 22.5% ส่วนที่เกินได้เงินบำนาญ 2,362.5 สตางค์นะครับ ซึ่งจริงๆตามหลักการประกันสังคมให้ปัดนะครับ ให้ปัดขึ้น เมื่อรวมกันแล้วสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่สูตรแคลร์นี้ไม่รวมค่าครองชีพ จะมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,500 บาท มาบวกลบคูณหารตามสูตรแคลร์ผู้ประกันตนรายนี้จะได้รับเงินบำนาญ 4,462.5 สตางค์ตลอดชีวิต เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรแคลร์ที่ไม่ได้คิดนะครับ ไม่ได้นำเงินค่าครองชีพมารวมกับเงินเดือนเริ่มต้น ต้องอธิบายแบบนี้ แต่หากเป็นสูตรเก่าล่ะ สูตรเดิมล่ะ ไม่ใช่สูตรแคร์ มาดูเงินเดือน 15,000 บาท 60 งวดสุดท้าย 5 ปีนะครับ ก็เอาง่ายๆ สูตรเดิมเอา 15,000 บาท คูณกับนะครับ คูณกับ 44.5% เมื่อนำเงินเดือน 15,000 บาท คูณกับ 44.5% จะได้รับเงินบำนาญ 6,375 บาท เมื่อเทียบกันแล้วสูตรแคร์กับสูตรเดิม ผู้ประกันตนมาตรา 33 คิดว่าสูตรไหนคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่า เห็นได้ชัดครับ สูตรเดิมจะมีเงินบำนาญคุ้มกว่า และผู้ประกันตนมาตรา 33 หลายคนไม่อยากให้เปลี่ยนไม่อยากให้แตะ จึงเป็นเหตุผลที่มาที่ไปนะครับ และที่สำคัญ หากสูตรแคลร์เป็นสูตรแบบนี้ บอร์ดก็ยืนยันแล้วว่านะครับ หากสูตรไหน สูตรเดิมเงินบำนาญมากกว่าให้เลือกสูตรนั้น เขามีให้เลือกนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นั่นก็หมายความว่าผู้ประกันตนรายนี้เลือกสูตรเดิมดีกว่า เพราะว่าเงินบำนาญมากกว่า แต่อย่าลืมนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้าฐานเพดานประกันสังคมจะปรับสูงสุดเป็น 23,000 บาท สูตรนี้ยังจะใช้ได้หรือไม่ หรือต้องรอดูกฎหมายที่จะออกว่าจะอย่างไรสำหรับการรองรับการปรับฐานเงินเดือนเพดานสูงสุด 23,000 บาทนะครับ